หมอนั่น หนีไปได้ ลมนั่นมันอะไรกัน ยี่สิบสองปีก่อน วันที่โกโรเจอร์ถูกสำเร็จโทษก็เกิดฟ้าผ่าเหมือนกับวันนี้ ชายคนนั้นที่ตายไปแล้วนี่มันอะไรกัน
ฉันคือ
ฮะ
ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด
ไปเลย ถ้านั่นคือวิถีทางของนายแล้วก็นะ
ทำไม ทำไมถึงยื่นมือมาช่วยเจ้านั่นดราก้อน
แล้วมันเรื่องอะไรที่จะไปขัดขวางการเดินทางของคนอื่นล่ะ?